คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นั้นเป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าพายุงวงช้างนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเราคงจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้บ่อยครั้งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนี้เองนะครับและวันนี้เราจะมาจับตาเรื่องของพายุงวงช้างกันครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดตรังถึง3ลูกต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสำหรับพายุงวงช้างนั้นก็เกิดจากการที่มีกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นนะครับโดยอุณหภูมิภายในก้อนเมฆนั้นเย็นจัดครับทอดตัวไปกลางทะเลหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวขณะที่น้ำทะเลที่อยู่เบื้องล่างนั้นความลึกประมาณ1เมตรกลับมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับจากแสงแดดที่สาดส่องลงมาจึงทำให้พื้นผิวน้ำทะเลนั้นมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ28ไปจนถึง30องศาเซลเซียส และการเคลื่อนตัวของก้อนเมฆที่มีอุณหภูมิเย็นจัดซึ่งเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองผ่านพื้นผิวน้ำที่ร้อนกว่าแล้วก็มีลมพัดน้อยจึงทำให้อุณหภูมิความร้อนจากพื้นผิวน้ำทะเลยกตัวขึ้นหมุนวนเป็นเกลียวแบบทวนเข็มนาฬิกาอย่างรวดเร็วนะครับกลายเป็นปรากฏการณ์นาคเล่นน้ำหรือว่าพายุงวงช้างที่ทอดตัวยาวจากฐานเมฆลงมาสู่พื้นทะเลครับความสูงอยู่ที่ประมาณ10ไปจนถึง100เมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่1เมตรไปจนถึง10เมตรโดยเคลื่อนตัวอย่างช้าๆด้วยความเร็วตั้งแต่3ไปจนถึง130กิโลเมตรต่อชั่วโมงกินระยะเวลาสั้นๆครับตั้งแต่2นาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมงและแน่นอนครับถ้าหากมีเรือประมงขนาดเล็กอยู่ในรัศมี10ไปจนถึง30กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายทำให้เรืออับปางจมลงทะเลได้อย่างสบายแน่นอนเลยทีเดียวนะครับและนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้แน่นอนครับถ้าหากเกิดขึ้นแล้วไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือก็สามารถที่จะสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้และนอกจากเรื่องของพายุงวงช้างแล้วเรื่องของฝนครับแน่นอนถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องเพราะว่าฝนนั้นมีปริมาณค่อนข้างมากนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆซึ่งเป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ครับขณะนี้เองก็มีกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนนั้นหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้นเหล่านี้เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับและแน่นอนครับความชื้นเหล่านี้นั้นหากมีการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองจนอิ่มตัวก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกลงมาในเมืองไทยของเราครับโดยตอนนี้เองจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมตั้งแต่2ทุ่มคืนนี้ไปจนถึง2ทุ่มของคืนวันพรุ่งนี้ก็พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกสะสมมากๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกจุดสีเหลืองๆที่คุณผู้ชมปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีหลายจุดเลยทีเดียวพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเจอน้ำท่วมได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงาจังหวัดระนองจังหวัดตราดจังหวัดกาญจนบุรีนอกจากเรื่องของฝนแล้วท้องทะเลคลื่นบริเวณฝั่งอันดามันนั้นสูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยไว้วางใจไม่ได้ครับห่างจากฝั่งครับคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ห่างออกไปเนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณ2เมตรนะครับดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือในระยะนี้โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษคลื่นที่สูงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียและก็อันตรายได้ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ